สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่องคุณชายมังงะของผมก็มีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้รับชมคลิปกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทางช่องคุณชายมังงะของเรา ได้มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด 3 ระดับด้วยกัน แค่สมัครเพียงระดับแรกก็สามารถรับชมคลิปของช่องคุณชายมังงะได้ทุกคลิปแล้วครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้นเองครับ สามารถชำระเงินได้ผ่านช่องทาง Shopee Pay PayPal True Money Wallet แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนให้เข้ามาเป็นครอบครัวคอมังงะของเรากันเยอะๆนะครับ โหมดฝึกหัดด่านที่ 5 รอบที่ 3 เงื่อนไขการผ่านจัดการ monster ที่เลียนแบบมนุษย์และแอบกินมนุษย์ในทุกๆคืน กรณีล้มเหลว ความตาย คำแนะนำ พาลาดินและนักเวทสามารถใช้ skill ได้วันละ1รอบ monster ที่กินคนในทุกๆคืนอย่างนั้นเหรอ พวกเรามีหน้าที่ในการจัดการ monster สินะ นี่ไม่ต่างจากการหาตัว succubus ในรอบแรกเลยนี่ หึง นอกจากนี้นี่มันเหมือนเกมหมาป่าเลยนะ การใช้สมอง เราต้องใช้สมองเพื่อที่จะผ่านด่านนี้ ทุกคนรวมตัวกันทางนี้หน่อยอะแฮมอะแฮมต่อจากนี้คนที่ขยับตัวจะถูกนับเป็นผู้ต้องสงสัย ในตอนนี้เองที่เราจำเรื่องสำคัญขึ้นมาได้ ว่าในเกมหมาป่านั้นไอ้คนที่พูดมากมักจะตายก่อน และหากลองคิดดูดีๆแล้ว เราไม่เคยชนะเกมหมาป่าเลย ใช่ไหมนะ และเราก็ไม่เคยคิดว่าเราจะต้องเล่นเกมนี้ด้วยสิ โอ้ย เราควรออกไปหาอะไรกินก่อนดีไหมนะ ฉันไม่เคยคิดเลยว่าเราจะต้องวนเล่นด่านเดิมซ้ำๆตั้งเดือนครึ่ง เป็นยังไงบ้างคังอาฮยอน พี่ชายของเธอน่ะ เกิดใหม่พร้อมกับความฉลาดอันล้นเหลือแล้วนะ อีน่าขยะแขยง นี่ฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้หลังจากกลับมาจากที่ทำงานด้วยกันเนี่ย ฉันกำลังเปลี่ยนการแต่งตัวให้เข้ากับจิตวิญญาณของฉันน่ะ มันผ่านมาแล้วตั้ง 53 วัน รู้ไหม 53 วันเลยนะ ฉันตายมาตั้ง 53 รอบหลังจากเล่นด่านที่ 5 เนี่ย เพราะงั้นฉันเลยต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหมล่ะ มันบอกว่าด่านที่ 5 ต้องใช้สมอง เพราะเนื้อหามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ต่อให้มี IQ 200 ก็ผ่านไปไม่ได้หรอก ต้อง IQ 200 เลยงั้นเหรอ ฉันว่านะ เปลี่ยนเอาสมองคนอื่นมาใส่หัวนายน่าจะไวกว่านะ โอ้ นี่นายพูดเป็นคำเดียวหรือยังไง ไอ้บ้า หากนายมีเงินไปซื้อสูทแล้วก็นะ นายเอาเงินไปซื้ออะไรมากั้นเสียงห้องนายดีกว่า ขนาดผู้หญิงห้องข้างล่างยังทนไม่ได้ และหาอะไรมากันเสียงนายเลยนะ ฮ่า ด่านที่ 5 ใช้สมองเพื่อเอาชนะความยากลำบาก ถ้ำงั้นเหรอ ที่นี่มันคือ dungeon สินะ คราวนี้เป็นภารกิจบ้าๆแบบไหนกันอีกล่ะ เอ๋เงื่อนไขการผ่าน นี่มัน <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่ายูเลกาเงื่อนไขการผ่าน dungeon ระดับ F ศูนย์เพาะพันธุ์ทารัง กรณีล้มเหลว ความตาย คำแนะนำ ทารังพ่นพิษที่เฝ้าศูนย์เพาะพันธุ์มีเลเวล 20 หาจุดอ่อนและจัดการพวกมัน ทารังพ่นพิษ ผ่าน dungeon อย่างนั้นเหรอ ทำไมเงื่อนไขรอบนี้ถึงได้ตรงไปตรงมาขนาดนี้กันนะ ในที่สุดเราก็เจอทางออกแล้ว ที่ต่อให้อริสโตเติลมาอยู่ตรงหน้าก็ไม่มีทางทำได้ ชิ monster นี่มัน แมงมุมบ้านี่พ่นพิษได้อย่างนั้นเหรอ แขนเราติดพิษ แต่แค่นี้น่ะ มันยังไม่พอหรอกเว้ย หึง เจ็บนิดหน่อยแฮะ คำแนะนำจุดอ่อนของทารังพ่นพิษที่อยู่ในศูนย์เพาะพันธุ์ ในที่สุดเราก็ผ่านด่านนี้โดยไม่ต้องใช้สมองจนได้ จุดอ่อน คำใบ้ ของแบบนั้นมันไม่สำคัญ ถ้า monster ตายใช่ไหมล่ะ แทนที่จะมัวไปหาอะไรแบบนั้น เราก็แค่ต้องทุบมันให้แรงขึ้นเท่านั้นเอง ขอแสดงความยินดีด้วยกับการผ่านโหมดฝึกหัดด่านที่ 5 คุณได้รับพลังยักษา B จากการผ่านด่าน เฮ้ มีแต่พวกร่างกายอ่อนแอเท่านั้นแหละที่จะพึ่งสมองน่ะ พลังยักษา B ความสามารถเพิ่มพละกำลังกายโดยใช้เวทมนต์ คำอธิบาย เพิ่มค่าความแข็งแกร่งขึ้น 12 แต้มในระยะเวลา 10 นาที ชื่อ คังฮยอน ฉายา อมตะ เลเวล 25 ค่าความแข็งแกร่ง 20+1 ค่าความว่องไว 19+1 ค่าความอดทน 19+1 ค่าพลังเวทมนต์ 19+1 ค่าความสามารถเพิ่มเติม 0 ค่าความสามารถพิเศษ ฟื้นคืนชีพ ความสามารถ ทักษะดาบเชี่ยวชาญดี ทักษะการใช้โล่ F ทักษะการใช้หน้าไม้ F สกิล สิงโตคลั่งคำราม C ฟื้นฟูร่างกายเชี่ยวชาญ B ตัด 1 ผ่า 2 E พลังยักษา B ห้อง 3-2 ควันมินชู ต่อยฉันเป็นของขวัญวันเกิดหน่อยสิ เฮ้อ ไว้ที่หลังเธอ แค่โหมดฝึกหัดนี่ฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว โห จริงสิ นาย 18 แล้วนี่นา ด่านที่ 1 เป็นยังไงบ้าง แม่งแย่เหมือนที่เขาพูดกันเลยล่ะ แต่ก็ยังดีนะที่ฉันผ่านมันได้ ปัญหาคือด่านต่อๆไปต่างหากล่ะ เพราะหลังจากด่านที่ 5 มันก็ไม่มีคู่มือดีๆให้ดูอีกแล้ว เขาว่ากันว่าแค่ผ่านด่านที่ 4 ได้ก็อยู่ในระดับ 1% แล้วล่ะ ฉันว่านะคนพวกนั้นคงเก็บข้อมูลไว้เองนั่นแหละ เฮ้ย นั่นมันอัปเดตใหม่นี่นา ที่มันเขียนว่าเพิ่งผ่านด่านที่ 7 ไปเมื่อวาน แต่จะตะลุยด่านที่ 8 ต่อนั้นนะ หึง นี่มันของจริงไหมเนี่ย ด่านที่ 4 เน้นความเป็นผู้นำ ใช้กำลังเพื่อให้ทุกคนในทีมทำตามคำสั่ง ด่านที่ 5 เน้นการใช้สมอง พละกำลังคือจุดสูงสุดของการใช้สมอง เพราะอย่างนั้นเพิ่มแต้มพลังเยอะๆเข้าไว้ ด่านที่ 6 เน้นเรื่องความโหดเหี้ยม ต้องจัดการทั้งเพื่อนร่วมทีมและก็ศัตรู ด่านที่ 7 เน้นความจงรักภักดี จัดการแค่ศัตรูเท่านั้น อะไรวันนี้ นี่มันแค่พาดหัวข่าวหลอกเรานี่หว่า ถ้าเราโง่เกินแค่ดึงดูดความสนใจก็ยังทำไม่ได้เลย <laughs> นี่แกล้อเล่นหรือยังไง ไอ้พวกเวรนี่ ฉันอุตส่าห์แชร์วิธีการผ่านด่านให้กับพวกแกแล้วแท้ๆ ทำไมนายตะโกนเสียงดังด่าคนอื่นอีกแล้วล่ะ ไม่ไม่ เดี๋ยวฟังฉันอธิบายก่อน ฉันไปนั่งเขียนวิธีผ่านด่านหมวดฝึกหัดให้กับทุกคน แต่กลับไม่มีใครเชื่อวิธีของฉันเลย แล้วทำไมนายยังต้องเสียงดัง แล้วก็ยังไปวุ่นวายเรื่องของคนอื่นอีกล่ะ แต่แกนี่นะ อะไรนะ คอยดูเลย หลังจากที่ฉันผ่านด่านที่ 8 นะ ฉันจะเป็นคนที่ผ่านโหมดฝึกหัดคนที่ 3 ของเกาหลีใต้ และก้าวไปอยู่ระดับเดียวกับฮันเซยอน เจ้าของกิลด์ดันกุล กับชเวดงอู ประธานของสมาคมผู้ใช้พลังพิเศษอุ๊บ <laughs> ระดับเดียวกับผีนะสิ นายจะเอาตัวเองไปเทียบกับอัจฉริยะที่ผ่านด่านทั้ง 8 ได้ภายในเดือนเดียว ทั้งๆที่นายใช้เวลาตั้ง 4 เดือนเนี่ยนะ เงียบไปเลย ฉันก็ผ่านด่านที่ 6 กับด่านที่ 7 ตอนเล่นครั้งแรกเหมือนกันนะ ยินดีต้อนรับคังฮยอน คุณผ่านโหมดฝึกหัดด่านที่ 7 คุณต้องการที่จะเข้าสู่โหมดฝึกหัดด่านสุดท้ายเลยหรือไม่ รางวัลสำหรับการผ่านด่านที่ 6 อาวุธเกรด B ดาบยาวของบิลเกน ดาบยาวของบิลเกน B ค่าความคงทน 500/500 คำอธิบาย ดาบยาวของทหารรับจ้างบิลเกนที่สร้างชื่อเสียงให้กับตัวเองในสนามรบมามากกว่า 30 ปี เดิมทีมันก็เป็นแค่ดาบยาวธรรมดา แต่มันได้กลืนกินเลือดเคียงข้างกับบิลเกน ดาบนี้เต็มไปด้วยรัศมีแห่งความชั่วร้าย ความสามารถ บ้าคลั่ง คงทน การเพิ่มประสิทธิภาพ รางวัลสำหรับการผ่านด่านที่ 7 ชุดเกราะของโรนัน B ค่าความคงทน 500/500 คำอธิบาย มันคือชุดเกราะที่โรนันสวมมาตลอดชีวิตของเขา โรนันเป็นอัศวินพเนจรแห่งอาณาจักรลอโลอิส ชุดเกราะนี้มีคุณสมบัติในการซ่อมแซมส่วนที่เสียหายจากการได้รับการโจมตีซ้ำๆ ความสามารถซ่อมแซมตัวเอง ถ้าเราผ่านด่านที่ 8 ได้ เราจะสามารถใช้มันในโลกความเป็นจริงได้ผ่านช่องเก็บของ ฉันก็ต้องไปเช็คไอเทมที่ได้จากฮอบกอบบินด้วยเหมือนกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โหมดฝึกสอน คังฮยอน คุณได้ผ่านด่านที่ 7 แล้ว ฉันก็ไม่คิดเหมือนกันนะว่าฉันจะผ่านมันมาได้ภายในวันเดียว ขอแค่ใช้เวลาไม่เกิน 1 อาทิตย์ ด่านที่ 8 ความเชื่อของคุณคืออะไร ความเชื่อ เฮ้ นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นวะเนี่ย มันกำลังจะ เอ๋ เฮ้ยล่วงแล้ว ไม่ ฮะ ที่นี่มัน เอ๊ะ นี่เธอทะลุตัวฉันไปเลยอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้ฉันอยู่ในสถานะไร้ตัวตนอย่างนั้นเหรอเนี่ย นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ ที่ฉันได้เห็นเมืองในโหมดฝึกสอนนั้นเนี่ย ถ้างั้นนี่คือโลกของเราอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ คนพวกนั้น พวกเขาไม่ใช่มนุษย์ เอ๊ะ เจ้านั่นมันจ้องหน้าฉันด้วย มันจ้องตาฉันไม่หยุดเลย มันเห็นฉันอย่างนั้นเหรอ ไม่สิ พวกมันไม่ได้มองมาที่ฉัน นี่มัน monster ที่ฉันเคยเจอมาก่อนหน้านี้นี่ แล้วก็ยังมีผู้ที่ฉันไม่เคยเจอด้วย ที่นี่มันคนละระดับเลยนะ เมื่อเทียบกับ dungeon ที่ฉันผ่านมาเมื่อ2 เดือนที่แล้ว นี่มันเหมือนฉากวันสิ้นโลก เวลาที่เหลือจนกว่าจะเชื่อมต่อสู่มิติฮาเคน 4 ปี 278 วัน 23 ชั่วโมง 32 นาที 24 วินาที นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกในอีก 5 ปีข้างหน้าอย่างนั้นเหรอ เห เมื่อกี้นี้มันอะไรกัน เจ้าปีศาจตัวนั้นก็ด้วย รู้สึกยังไงบ้างล่ะ คุณคือ พระเจ้า หรืออะไรกันแน่ ไม่สิ เพื่อที่จะให้เข้าใจได้ง่าย นายจะคิดว่าฉันเป็นผู้ควบคุมมิติหรืออะไรทำนองนั้นก็ได้มั้ง ผู้ควบคุม รอบนี้จะเป็นการสัมภาษณ์ตัวต่อตัวกับฉัน ถามฉันได้เลยนะ ถ้านายมีอะไรสงสัย มันก็เป็นเวลาอันมีค่าสำหรับฉันเช่นกันที่จะถามคำถาม สิ่งที่ฉันเพิ่งได้เห็นไป ในอีก 5 ปีข้างหน้า โลกจะเจอแบบนี้เช่นกันไหม นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่นายกำลังจะทำหลังจากนี้แหละนะ ฉันไม่เข้าใจ ถ้าเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งขนาดนั้น ทำไมเธอไม่หยุดเหตุการณ์พวกนี้ซะเองเลยล่ะ อย่างที่ฉันได้บอกไป ฉันเป็นแค่ผู้ควบคุม ไม่ใช่ผู้ปกป้อง หน้าที่ของฉันมีแค่การควบคุมสมดุล หน้าต่างสถานะกับบทฝึกสอนที่ฉันได้ให้ไป นั่นคือทั้งหมดที่ฉันสามารถทำได้แล้วแหละ หา ถ้างั้นฉันขอถามนายคืนได้ไหม ก็ว่ามาสิ คังฮยอน อะไรคือความเชื่อที่คอยนำทางนาย และอะไรที่ทำให้นายมีชีวิตอยู่มาได้ตลอด นี่มันคำถามบ้าอะไรกัน นี่มันเป็นคำถามที่ค่อนข้างลึกซึ้งเลยนะ ทำไมเธอถึงถามล่ะ หลังจากที่ได้เฝ้ามองมนุษย์จากเหตุการณ์ในครั้งนี้มาสักพัก ฉันสงสัยน่ะว่านายจะตอบว่าอะไร ความรู้สึกของทุกชีวิตมันก็น่าสนใจหมดนั่นแหละ แต่ของมนุษย์มันจะน่าสนใจเป็นพิเศษน่ะ เฝ้ามอง สนใจ เพราะอะไรก็ไม่รู้นะ แต่มันทำให้ฉันโคตรโมโหเลยว่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็เดาได้ว่าเธอคงยังเฝ้ามองไม่มากพอ เห อย่างน้อยในชีวิตของฉันก็ไม่มีใครใช้ชีวิตแล้วก็คิดเรื่องพวกนั้นหรอกนะ ตั้งแต่ที่เราเกิดมาเราก็แค่พยายามใช้ชีวิตให้ตัวเองมีความสุขมากขึ้นก็เท่านั้นเอง เราก็แค่ดิ้นรนไปวันต่อวัน นายมีอะไรที่อยากจะปกป้องไหมล่ะ คังฮยอน แน่นอน น้องสาวเวนแล้วก็พ่อแม่ของฉันยังไงล่ะ ฉันจะต้องปกป้องครอบครัวของฉัน เคยคิดว่าอยากเป็นฮีโร่บ้างไหม เห คำถามนี้มันบ้าอะไรกันเนี่ย หลังจากที่ตายมา 2-3 รอบ ฉันก็พอจะรู้ถึงระดับของตัวเองนะ มันก็เจ๋งดีนะ แต่มันก็เป็นหน้าที่ที่เหนื่อยมาก มันไม่น่าจะเหมาะกับฉันสักเท่าไหร่ จากที่ฉันได้เฝ้ามองมา ฮีโร่จะต้องเป็นคนที่มีพรสวรรค์โดยธรรมชาติ และนายคังฮยอน ดูเหมือนว่านายจะใกล้เคียงกับคำว่าไร้พรสวรรค์ นี่แกอยากจะมีเรื่องกับฉันอย่างนั้นเหรอ แต่ส่วนตัวของฉันนะ ฉันเป็นแฟนคลับของนายเลยนะ คุณคังฮยอน ฉันเฝ้าดูนายพิชิตบทฝึกสอน นายคงไม่รู้เลยว่ามันสนุกมาก และน่าตื่นเต้นมากขนาดไหน เธอเรียกมันว่าสนุกอย่างนั้นเหรอ ผู้ควบคุมเป็นผู้ซาดิสอย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นโลกของเราในอนาคตก็คง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เป็นไปไม่ได้ นี่ผู้ควบคุม ด่านที่ 5 น่ะ ที่เน้นการใช้สติปัญญา ภารกิจมันควรจะเปลี่ยนตลอดเลยอย่างนั้นเหรอ หมดเวลาแล้วล่ะ ฉันสนุกมากเลยนะ คังฮยอน ยินดีด้วยคุณผ่านด่านที่ 8 แล้ว อะไรกัน บทฝึกสอนเป็นแค่เพียงฉากหน้า เดี๋ยวก่อนสิ ยังมีบททดสอบอีกมากมายกำลังรอนายอยู่ ต่อให้นายจะต้องการหรือไม่นะ คุณคังฮยอน ฉันเชื่อว่านายสามารถเป็นฮีโร่ที่กอบกู้โลกใบนี้เอาไว้ได้ เดี๋ยวก่อน ถ้าอย่างนั้นด่านที่ 5 ก็เป็นสิ่งที่นายทำเองอย่างนั้นเหรอ ยินดีด้วยสำหรับการผ่านบทฝึกสอนคุณคังฮยอน เห ไอเวน เอ้ย ฉันจะรอนายนะ คังฮยอน คุณเป็นคนที่ 62 ที่ผ่านการฝึกสอน คุณได้รับฉายาสำเร็จการฝึกสอน อย่างที่คาดเอาไว้เลย ด่านที่ 5 นั่นมันเป็นฝีมือของเธอสินะ เห ไอ้บ้าเอ้ย ฟู่ อู้อ้ว เหอ แหวะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ตื่นแล้วเหรอ ฉันคิดไว้แล้วว่านายจะต้องกรีดร้อง ฉันเลยปิดปากนายเผื่อไว้ก่อนน่ะ แต่มันจำเป็นด้วยเหรอที่ต้องยัดถุงเท้าเข้าไปในปากของฉัน ถ้านายโมโหแล้วก็นะ รีบๆตื่นซะ ดูจากหน้านายแล้วนายไม่ผ่านอีกแล้วสิ ใช่ไหมล่ะ นายคิดว่ารอบนี้อีกนานไหม เฮ้อ หน้าต่างสถานะ เห ดูซะให้เต็มตา นี่คือพลังของพี่เธอยังไงล่ะ ฮ่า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 ไม่เห็นจะเห็นอะไรเลย ฉันคิดว่าตอนนี้ฉันพึ่งพาได้แล้วนะ งั้นก็ดี ได้เวลาที่นายจะต้องไปหาเงินแล้วละ ฉันทำอาหารเช้าไว้ให้เป็นพิเศษเลยนะ อย่างน้อยเธอก็น่าจะยินดีกับฉันสักนิดสินะ ไอ้คนเย็นชาเอ้ย ไม่แปลกเลยที่เธอไม่มีแฟนน่ะเฮ้อ ฉันไปแล้วนะ เค ฉายาที่ได้รับหลังจากผ่านด่านที่ 8 ผู้สำเร็จบทฝึกสอน คำอธิบาย ฉายาที่ให้สำหรับผู้ที่ผ่านด่านทั้ง 8 มาได้ ผลของฉายาบวกค่าสถานะทั้งหมด 2 หลังจากคิดดูแล้ว ผลของมันไม่ดีเท่าไหร่เลยนะ หึง ฉายามันทับซ้อนกันได้ไหมนะ ชื่อคังฮยอน ฉายาไม่ย่อท้อ อื่นๆ เลเวล 28 ความแข็งแกร่ง 21 บวก 2 ความว่องไว 19 บวก 2 ยกเว้นฉายาพิเศษ ฉายาอื่นๆ สามารถทับซ้อนกันได้ 50% เท่านั้น โห ตามที่คาดเอาไว้เลยแฮะ ถ้างั้นก็แน่นอนเลย ว่าฉันควรจะใส่ฉายาผู้สำเร็จบทฝึกสอน ชื่อคังฮยอน ฉายาผู้สำเร็จบทฝึกสอน บวก อื่นๆ เลเวล 22 ความแข็งแกร่ง 21 บวก 2.5 ความว่องไว 19 บวก 2.5 ความอดทน 20 บวก 2.5 ค่าพลังเวท 20 บวก 2.5 ค่าพลังเพิ่มเติม 0 ค่าความสามารถเฉพาะตัว การคืนชีพ ค่าความสามารถ วิชาดาบระดับกลาง ความสามารถโล่พื้นฐาน F ความสามารถหน้าไม้พื้นฐาน F ความสามารถเสียงคำรามของสิงโต C การรักษาทางกายภาพปานกลาง ตัดเป็น2ส่วน E พลังของยักษ์ B และก็ <laughs> ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว ไอเทมลึกลับที่ฉันได้มาจากการจัดการฮอบกอบลิน จงแสดงออกมา ระเบิดเวทมนต์ E คำอธิบาย หนังสือพลังสามารถศึกษาความสามารถใหม่ได้ ระเบิดเวทมนต์ E ความสามารถยิงลูกแก้วเวทมนต์ที่มีพลังระเบิด ตำรา skill โห โคตร เจ๋ง หลังจาก4 เดือนที่ฉันได้ตะโกนอย่างเปิดเผยมาตลอด ในที่สุดคังฮยอนก็ได้ชำนาญศาสตร์ของการตะโกนอย่างเงียบสักที คุณต้องการได้รับความสามารถระเบิดเวทมนต์ E หรือไม่ มันแน่นอนอยู่แล้วเว้ย คุณได้รับความสามารถระเบิดเวทมนต์ E เยี่ยม จัดการของที่ปล้นมาเสร็จแล้ว หลังจากการจัดเรียงของเรียบร้อยแล้ว ฉันควรไปสมัครเข้าเรียนดีไหมนะ สมัครที่โรงเรียนอบรมผู้ปลุกพลัง ชื่อของฉันคือ อันมียอง ฉันคือข้าราชการบรรจุใหม่ งานแรกของฉันก็คือที่โรงเรียนอบรมผู้ปลุกพลัง ที่ที่คนผ่านบทฝึกสอนต้องเข้าเพื่อที่จะได้รับใบรับรอง ระบบการอบรมของประเทศเราสำหรับผู้ที่ปลุกพลัง ได้รับการขนานนามว่าพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนกลายเป็นหนึ่งในที่ที่ดีที่สุดในโลก เชื่อกันว่าเป็นเพราะว่ามีระบบที่คล้ายกันนี้อยู่แล้ว พวกเขาอาจจะเป็นแค่มือใหม่ แต่สักวันคนพวกนี้จะเป็นฮีโร่ แต่การที่ได้เห็นการเดินทางของพวกเขาก็คือรางวัลที่สุดยอดไปเลยไม่ใช่เหรอ นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน อือขอโทษนะคะ คุณต้องให้ฉันดูบัตรประชาชนของคุณค่ะ อะไรนะ ว้าย เออ คุณทำแบบนี้กับฉันทำไมคะ ไม่นะ มีปัญหาอะไรอย่างนั้นเหรอ อะไรกัน เกิดอะไรขึ้น นี่เขาทำให้เธอร้องไห้ด้วยล่ะ เขาคุกคามเธอหรือเปล่าวะ ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ หมิง อย่างนี้ต้องโพส อย่างนี้ต้องโพส ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ ไม่ เดี๋ยว ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า อาจารย์คิมฮยุน ดูเหมือนว่าการดำเนินการมันช้าลงนะ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า เห หมอนี่ดูคุ้นๆแฮะ เสียงนี้ฟังดูคุ้นๆจังเลยนะ ขอผมดูหน่อยได้ไหม นี่ครับ คังฮยอน คุณดูต่างจากในรูปจังนะ คือว่าที่รูปลักษณ์ของฉันเปลี่ยนไปก็เพราะว่าความสามารถน่ะ แต่ฉันก็สาบานได้นะว่าฉันคือตัวจริง นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ ถ้าคุณยังไม่เชื่อแล้วก็ผมสามารถให้คุณตรวจลายนิ้วมือ ไม่ก็ DNA ได้เลยนะ นี่คุณผ่านบทฝึกสอนทั้ง 5 ด่านเลยเหรอ ใช่ครับ ฉันลดระดับลงเพื่อที่จะได้ไม่ต้องโดดเด่น เลเวลของนายคือ 12 นี่มันค่อนข้างสูงเลยนะ คุณเคยบุกเข้าไปในดันเจี้ยนผิดกฎหมายบ้างไหม อ๋อ ฉันลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ มันยังสูงอีกเหรอวะ ฉันก็เคยเข้าไปบ้างนะ ก่อนที่กฎหมายจะห้ามไว้น่ะ เฮ้ ผมรู้ อะไรคือความแข็งแกร่งของมนุษย์ที่คุณใส่ไว้ในความสามารถเฉพาะตัวของคุณ <laughs> มันเพิ่มความแข็งแกร่งของฉันชั่วคราวน่ะ ขอบคุณสำหรับความร่วมมือนะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่อง ทำไมเขาถามเยอะจังวะ ในด่านที่ 3 ผู้ปลุกพลังจะได้รับความสามารถ ในด่านที่ 4 จะได้รับอุปกรณ์เสริม และในด่านที่ 5 จะได้รับความสามารถเพิ่มเติม ผมอยากเห็นรางวัลทั้งหมดเดี๋ยวนี้ นี่ ละเอียดมากๆเลยใช่ไหมล่ะ เอาละ นี่คือความสามารถของผมที่ได้รับสำหรับการผ่านด่านที่ 3 ความสามารถในการรักษาตัวเอง และสำหรับด่านที่ 4 ก็แหวนนี่ สำหรับด่านที่ 5 ใช่ ฉันเปลี่ยนพลังยักษาเป็นความแข็งแกร่งของมนุษย์ในความสามารถเฉพาะตัวของฉัน มันคือความสามารถในการฝังความกลัวใส่ศัตรูรอบๆโดยการตะโกน จะดีเหรอ ถ้าผมใช้มันที่นี่ ได้เลยครับ ก็ได้ ถ้างั้น อู อู เดี๋ยวนะ คนนั้นมัน กวนอูดง นักล่ากอบลิน เห อะไรเนี่ย อะไรวะ อะเฮมอะเฮม แค่นี้คงพอใช่ไหมครับ เออ คิดว่าพอแล้วล่ะครับ ถ้างั้นคุณคังฮยอนไปชั้นที่ 1ของตึกกุนมูที่อาคารถัดไปได้เลยครับ โห <laughs>